สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมา บอกเทคนิคเกี่ยวกับการแกะ ตัวที่ครอบเฟืองนะ กับที่ครอบมอเตอร์นะครับ ใน แบบที่สองนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเพื่อนนักแข่งด้วยกันนะครับ ที่เขาบอก บอกเทคนิคนี้มาให้ ซึ่ง ถามว่าง่ายไหมก็ง่ายพอสมควรนะครับ ในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มแรกหนึ่ง ให้เราใช้นิ้วโป้งกด ตัว ตรงนี้นะครับ สองข้างนะฮะ จากนั้นจับให้แน่นนะครับ แล้วบิดสวนทางกัน เช่น ถ้า แขนซ้ายบิดไปข้างหน้า แขนขวาต้องบิดกลับตรงข้ามกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเปิดได้ไหมนะครับ เริ่ม นี่นะฮะ หลุดแล้วนะครับ ก็ไม่ยากจนเกินไปเนาะ อ่า ต้องแนะอย่างหนึ่งว่าอย่า การทำหมุนบิดเนี่ยต้องบิดประมาณ สิบห้า องศานะครับ โดยประมาณ สิบห้า นะฮะ อย่าบิด หรืออย่าเกิน ยี่สิบ นะครับ อย่าบิดเยอะไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวโครงจะหัก กลางทางได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ